น้ำทะเลลดลงเห็นสันทรายโผล่ก็จะพบปูกำลังออกจากรู นั่นคือปูทหารแห่งปากบารา อาศัยอยู่ในพื้นที่ชายหาดตำบลปากน้ำ อำเภอระงู จังหวัดสตูล โดยเป็นปูที่มีการค้นพบมานาน บ่งบอกได้ว่าที่ไหนมีสัตว์น้ำทะเลอาศัยอยู่จำนวนมาก ก็จะมีความสมบูรณ์ทางด้านทรัพยากรทางธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมที่ดี จึงทำให้หลายๆคนในพื้นที่และคนต่างจังหวัดให้ความสนใจอยากรู้จักกับปูทหาร
รุ่น พ่อแม่นะคะ เวลามาเที่ยวก็เห็น ปูทหารเต็มเลยที่ชายหาดอะค่ะก็จะวิ่งกันเต็มเป็นสีแดงๆเต็มเลยค่ะ แต่ว่ามันจะเป็นตอนช่วงน้ำลงอะค่ะที่จะเห็นนะคะ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยจะเห็นเท่าไหร่แล้วอะค่ะ เพราะว่ามันจะเป็นที่อะที่ไหนที่อุดมสมบูรณ์มันก็จะอยู่ตรงที่นั้นนะคะ
นายณัฐพล เด่นเบนกลุ่มนักอนุรักษ์ธรรมชาติ เป็นอีกหนึ่งคนที่อาศัยอยู่พื้นที่ชายหาดปากบารา ได้รู้จักปูทหารเป็นอย่างดี โดยเฉพาะในปีที่ผ่านๆมา ปูทหารเพิ่มประชากรอย่างรวดเร็ว นับเป็นหมื่นๆตัว
คือ ปูทหารนะครับมันเป็นตัวชี้วัดเรื่องความสมบูรณ์ของท้องทะเลบริเวณอ่าวปากบาราแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง มันเป็นปูพันธุ์เดียวในโลกนะครับที่มีอยู่ใน บริเวณอ่าวปากบารา แล้วก็มันเป็นการบ่งชี้ในเรื่องของความสมบูรณ์ นะครับแล้วก็ สามารถที่จะ บอกได้ว่าอ่าวปากบารานี่มันสมบูรณ์อย่างไร
ปัจจุบันนี้ในพื้นที่ของอำเภอระงู กลับมีกลุ่มเยาวชนสองล้อรักบ้านเกิด ที่รวมตัวกันทำกิจกรรม ริมชายหาดปากบารา โดยณัฐนันท์ หวันสู หรือน้องเดม ประธานกลุ่มสองล้อรักบ้านเกิด เป็นผู้นำในกลุ่มวัยรุ่น จะใช้เวลายามว่าง มาทำกิจกรรม ด้านอนุรักษ์ การเก็บขยะริมชายหาด และแนะนำนักท่องเที่ยวมารู้จักดูปูทหาร
เด็กนักเรียนอะไรพวกนี้ด้วยพวกเราก็แบบศึกษาโน่นนี่นั่นจากที่ผู้ใหญ่เขาแชร์มา แล้วก็ศึกษาแล้วก็อ่านมาบ้างว่าเอ้ยบ้านเรานี่มันมีปูทหารพระราชามันมี ทรัพยากรธรรมชาตินู่นนี่นั่นมากมายครับผม แนวทางการอนุรักษ์ของพวกเรานะครับ ก็มีแบบว่าเหมือนรณรงค์อะไรแบบนี้นะครับ ว่าไม่ให้ทิ้งขยะไม่ให้อะไร เพราะว่าบางทีแบบ เหมือนสัตว์น้ำอะไรพวกนี้มันไม่ได้มีผลแค่ปูทหารอย่างเดียว มันอาจจะมีผลต่อสัตว์น้ำนู่นนี่นั่นอะไรพวกนี้ด้วยเหมือนกัน แบบรณรงค์ว่า อย่าทิ้งขยะหรือไม่ก็แบบ อย่าจับมาเล่นอะไรแบบนี้อะไรประมาณนี้ครับ เก็บไว้ให้มันเป็นสิ่งสวยงามของปากบาราครับ
ปูทหารชายหาดปากบาราแห่งนี้ยังมีคนรุ่นใหม่ แม้กระทั่งผู้คนในพื้นที่แถวชายหาดปากบาราที่รักและหวงแหนดั่งชีวิต ปกป้องปูทหารสุดลมหายใจที่ไม่ต้องการให้ใครมาทำลาย เพื่อไว้ให้ลูกหลานได้ดูได้ศึกษาให้รู้คุณค่าของธรรมชาติถิ่นที่อยู่อาศัยของปูทหารให้ยาวนานตลอดไป